วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เรามาต่อกันในเรื่องของ บทลมภัยธรรมชาติและปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนกันไปแล้วในเรื่องของลม ลมบก ลมทะเล แล้วก็ลมมรสุมนะคะ ซึ่งมันมีสาเหตุการเกิดที่มันมีลักษณะเหมือนกันก็คือ การเกิดลมเนี่ยมันเกิดจาก การที่อุณหภูมิของสองบริเวณมันมีความแตกต่างกันนะคะ ก็คือระหว่างพื้นดินกับพื้นน้ำนะคะ พอมันอากาศต่างกันปุ๊บ มันก็ทำให้เกิดลมขึ้นมา โดยที่ถ้าเกิดว่าเกิดบริเวณชายฝั่งเราจะเรียกเป็นลมบกและลมทะเลนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่ามันเป็น คิดขึ้นมาในพื้นที่ที่ใหญ่กว้างกว่าเดิมนะคะ ในลักษณะของความแตกต่างระหว่างพื้นทวีป อุณหภูมิของพื้นทวีปกับอุณหภูมิของมหาสมุทร ครั้งนี้มันจะทำให้เกิดลมประเภทลมมรสุมขึ้นมา ซึ่งมันมีความใหญ่แล้วก็มาเป็นฤดูกาลนะคะ ตรงนั้นก็คือจบเรื่องของลมไปแล้ว ทีนี้เรามาต่อกันในเรื่องของภัยธรรมชาติและปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของภัยธรรมชาติก่อน พวกหนูอาจจะเคยเห็นรูปของภัยธรรมชาตินะคะ แล้วก็ธรณีพิบัติภัยลักษณะประมาณนี้นะคะ ตัวชี้ไม่ขึ้น อ่ะ ขึ้นละนะคะ ภาพกอนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตรงนี้คือภัยธรรมชาติรูปแบบหนึ่งนะคะ มันคือ มันคือน้ำประมาณว่าน้ำท่วม นะคะ เห็นไหมตรงนี้คือเขาทำเขื่อนกั้นน้ำอยู่ใช่ไหม ปรากฏว่าปริมาณน้ำอ่ะมันล้นทะลัก ตัวกั้นน้ำเข้ามานะคะ แล้วมันก็จะทำให้พื้นที่บริเวณนี้ถูกน้ำท่วม นะคะ ภาพขอไข่นะคะ อันนี้เป็นถนน แล้วปรากฏว่า แผ่นดินมัน พังลงไปนะคะ ตรงนี้ก็คือแผ่นดินถล่มลงไป เสาไฟฟงไฟฟ้านะคะ พอดินถล่มไปปุ๊บ ฐานดินมันก็ไม่แน่นนะคะ ทำให้เสาไฟฟ้ามันล้มลงมาตามไปด้วย อืม อันนี้น้ำท่วมนะคะ แต่เป็นลักษณะของน้ำท่วมในเมืองนะคะ ถ้าเกิดว่าดูข่าวช่วงที่เป็นฤดูฝนเนี่ย เราจะเจอข่าวน้ำท่วมบ่อยนะคะ เพราะว่ามันมันเกิดปัญหาในการเรื่องของการวางผังเมืองอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพูดถึงทีหลังนะคะ ภาพงองูนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องของแผ่นดินถล่มอยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นจังหวัดที่อยู่บริเวณที่มันมีภูเขา แล้วก็มีถนนตัดผ่านลักษณะเนี้ย มันจะประสบปัญหานี้บ่อยๆนะคะ บางทีฝนตกหรือว่าอาจจะมี อะไรบางอย่างทำให้แผ่นดินที่มันเคยเกาะตัวกันแน่นเป็นหน้าผาอย่างเงี้ย มันเกิดการถล่มลงมา มันเกิดการเลื่อนลงมานะคะ มันก็เลยทำให้เกิดความเสียหายบริเวณถนนอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะคะ ทีนี้นะคะ ในภาพรวม เออไม่ใช่ เขาบอกว่าเหตุการณ์ดังภาพกขคงนะคะ มันเป็นการแสดงให้เห็นถึงลักษณะและความเสียหายที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติประเภทต่างๆนะคะ แล้วก็ภัยธรรมชาติที่เรากำลังจะพูดถึงเนี้ยมันมีหลายอย่างนะคะ แล้วแต่ละแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะทำจะมันจะเกิดจากสาเหตุที่แตกต่างกันนะคะ มีการเกิดที่มีลักษณะที่แตกต่างกัน พวกผลกระทบกับชีวิตหรือทรัพย์สินต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันไปตามภัยแต่ละแบบนะคะ มาดู ความหมายของภัยธรรมชาติก่อน ภัยธรรมชาติที่กำลังพูดถึงอยู่เนี้ยมันก็คือ ผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยที่มันเกิดขึ้นจากตัวของธรรมชาติเองนะคะ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินั่นแหละ แต่ว่ามันส่งผลกระทบต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ ไอ้ภัยธรรมชาติอ่ะมันเกิดขึ้นเป็นปกติ นะคะ ถึงมันจะมีบ้านคนหรือไม่มีบ้านคนมันก็เกิด อย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไปเกิดใกล้ๆกับบ้านคน หรือมีคนไปอยู่ใน เหตุการณ์ที่กำลังเกิดภัยธรรมชาติตรงนั้นอ่ะ มันก็จะทำให้เกิด ความเสียหายนะคะ เกิดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินนะคะ ภัยธรรมชาติแต่ละประเภทนะคะ มีสาเหตุและลักษณะการเกิดผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็เราจะต้องมีแนวทางในเรามีแนวทางในการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาตินะคะ แตกต่างกันไปในแต่ละภัยรูป ในแต่ละรูปแบบของภัยธรรมชาตินะคะ ก็จะมีแนวทางการปฏิบัติตัวที่แตกต่างกัน นะคะ มาดูภัยธรรมชาติรูปแบบแรกนะคะ ภัยธรรมชาติรูปแบบแรกคือน้ำท่วม นะคะ น้ำท่วมหรืออุทกภัยนะคะ ตรงนี้ คิดว่าเคยเห็นนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเคยประสบปัญหานี้กันบ้างหรือเปล่า ไอ้น้ำที่มันชอบท่วมบ้านแถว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 โรงเรียนเราอะ ที่มันจะมีแบบน้ำท่วมสนามอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นไม่ใช่น้ำท่วมนะ อันนั้นมันเป็น มันเป็นการที่เราอยู่ใกล้ทะเล แล้วทีเนี้ยน้ำทะเลมันมันเพิ่มระดับขึ้นสูง มันเหมือนน้ำทะเลหนุนเข้ามาในบริเวณแผ่นดิน อันนั้นไม่ใช่ มันไม่ใช่น้ำท่วมความหมายนี้นะคะ น้ำท่วมความหมายนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไร มันไม่ได้เกิดจากน้ำทะเล มันเกิดจากอิทธิพลของพายุนะคะ ทำให้ฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลานานหลายวันนะคะ พอเวลาพายุเข้าอ่ะ ถ้าพูดว่าพายุเข้าปุ๊บ แน่นอนว่าสิ่งที่จะตามมาด้วยคือฝนตกที่หนักและติดต่อกันอย่างยาวนานหลายวันนะคะ จนกว่าพายุมันจะเคลื่อนตัวแล้วก็พ้นผ่านประเทศของเราไป หรือบริเวณที่เราอยู่ไป ฝนมันถึงจะหยุดตกนะคะ มันไม่ใช่ฝนตกธรรมดานะคะ แต่ว่ามันเป็น มันเป็นเหมือน เอ่อ เหมือนกับลมที่พัดหมุนวนนะคะ แล้วทีเนี้ยการหมุนวนมันดูดเอาความชื้นไปด้วย ดังนั้น พอความชื้นไปรวมกันอยู่เยอะๆ มันจะทำให้เกิดฝนที่หนาแน่นนะคะ แล้วก็ลมแรง อันนี้ก็คือ อิ สาเหตุหลัก สาเหตุของการเกิดน้ำท่วมอย่างที่หนึ่งคือจากอิทธิพลของพายุที่ทำให้ฝนตกติดต่อกันนะคะ อันที่สองฝนตกติดต่อกันเป็นเวลานานบริเวณพื้นที่ป่าต้นน้ำนะคะ ปกติแล้วเวลาที่เรา น้ำจืด ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้น้ำในแม่น้ำลำคลองอ่ะมันมีต้นกำเนิดมาจากป่านะคะ ป่าที่มันอุดมสมบูรณ์มากพอ แล้วก็เป็นแหล่งต้นกำเนิดน้ำอ่ะมันก็จะเรียกว่าเป็นป่าต้นกำเนิด ป่าต้นน้ำประมาณนั้นนะคะ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมีฝนตกติดต่อกันเป็นเวลานาน ฝนตกในความหมายของตรงนี้ไม่ได้หมายถึงพายุนะ แต่หมายถึงไอ้ฝนตกตามฤดูกาลนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นฝนที่ ตกทุกวันน่ะ แล้วตกหนักตกต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวันนะคะ มันจะทำให้บริเวณพื้นที่ป่าต้นน้ำอ่ะ ซึ่งมีการตัดไม้ทำลายป่าจนเป็นป่าเสื่อมโทรมอ่ะ พื้นดินตรงนั้นจะไม่สามารถอุ้มน้ำปริมาณมหาศาลเอาไว้ได้ ทำให้เกิดเป็นน้ำป่าไหลหลากหรือน้ำท่วมฉับพลันบริเวณพื้นที่ราบลุ่ม นะคะ พื้นอ่ะก็คืออันเนี้ยมันจะประสบปัญหากับจังหวัดหรือบ้านเรือนของคนที่ไปตั้งอยู่บริเวณใกล้กับพื้นที่ป่าใหญ่ๆ แล้วการที่คนไปตั้งพื้นที่อยู่นั่นน่ะ มันจะทำให้เกิดการถางป่าขึ้น เหมือนกับเข้าไปแล้วก็ตัดไม้ออกมาเพื่อที่จะเอามา สร้างบ้านเรือนหรือว่าเอามาสร้างอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับไม้นะคะ พอไปตัดมาปุ๊บ ปกติป่ามันจะเป็นป่าต้นน้ำได้ก็ต่อเมื่อมีต้นไม้ยืนอยู่ พอมีต้นไม้อยู่มันจะล่ม พอล่มแล้วปุ๊บดินที่อยู่ใต้ต้นไม้ล่มๆอ่ะมันจะเก็บน้ำได้เยอะนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้เกิดเหมือนกับเกิดน้ำ เกิดเป็นแม่น้ำลำธารอ่ะแล้วก็ไหลรวมๆกัน แล้วก็กลายเป็นแม่น้ำใหญ่ๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า บริเวณพื้นที่ป่าตรงนั้นมันมีการตัดไม้ทำลายป่าอย่างเงี้ย ต้นไม้มันไม่มีปกคลุมดินแล้ว ดังนั้นดินมันจะแห้งกรอบอะไรก็ตาม แล้วมันก็จะไม่ มันจะเสียคุณสมบัติในการอุ้มน้ำไป ทีเนี้ยน้ำมันไม่โดนอุ้มไว้ มันก็ไหลเลย มันก็ไหลไปตาม มันก็ไหลไปตามร่องน้ำเลย แล้วมันก็เลยเกิดเป็นน้ำป่าไหลหลาก สิ่งที่เรียกว่าน้ำป่าไหลหลากนั่นแหละค่ะ จู่ๆน้ำมันก็พุ่งมานะคะ ที่เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวตามน้ำตกแล้วเกิดเห็นว่าน้ำของน้ำตกมันเปลี่ยนสีอ่ะ ให้หนูรีบวิ่งหนีขึ้นที่สูงให้เร็วที่สุด เพราะว่าน้ำป่ามันกำลังจะไหลมาประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีป่าก็จะได้รับผลกระทบจากการที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันในลักษณะนี้นะคะ อ่าถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาตามเมือง อย่างเช่นในกรุงเทพนะคะ ในกรุงเทพที่เขาเกิด น้ำท่วมขึ้นในเมืองที่ท่วมถนนท่วมรถนั่นน่ะ สาเหตุของการเกิดหนึ่งในนั้นก็คือปัญหาขยะมูลฝอยค่ะ อุดตันเส้นทางระบายน้ำในชุมชนเมือง เวลาที่สร้างเมืองสร้างบ้านเขาจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า ท่อระบายน้ำฝังอยู่ใต้ดินนะคะ ซึ่งพอเวลาอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันจะประสบปัญหาเรื่องของขยะด้วย ยิ่งมีคนอยู่เยอะๆ ปัญหามันก็ปัญหาขยะขยะเนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะ แล้วพอขยะเยอะไอ้ถ้าเกิดว่าระบบการจัดเก็บมันไม่ดีเนี่ย มันก็จะทำให้ขยะมันล้นทะลักออกมาตามพื้นดิน เวลาฝนตก ขยะเบาๆเหล่านี้มันก็จะไหลไปตามน้ำแล้วก็ลงไปสู่ท่อระบายน้ำแล้วก็ไปอุดตันเส้นทางการเดินน้ำนะคะ มันก็เลยทำให้น้ำที่ควรจะโดนระบายไปตามท่อระบายน้ำอ่ะ มันระบายไม่ทัน พอระบายไม่ทันปุ๊บ แน่นอนมันเกิดน้ำท่วมขัง แล้วถ้าเกิดว่ามันมีฝนตกซ้ำลงมาซ้ำลงมาเรื่อยๆ มันจะยิ่งทำให้น้ำท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นปัญหาในชุมชนเมือง กรณีขยะมูลฝอยไปอุดตันท่อระบายน้ำประมาณนั้น หรือว่าจะเป็นการระบายน้ำจากพื้นที่หน้าเขื่อนลงสู่พื้นที่ท้ายเขื่อนนะคะ ในกรณีที่เขื่อนกักเก็บไว้จนเกินปริมาณที่รองรับได้นะคะ เราสร้างเขื่อนเพื่ออะไร เราสร้างเขื่อนเพื่อแก้ปัญหาการที่น้ำมันจะแล้งนะคะ ก็คือเหมือนกับไปสร้างคันกั้นน้ำเอาไว้ แล้วก็กักน้ำเอาไว้หลังไอ้คันกั้นนั้นน่ะ ให้ให้มันมีน้ำใช้เพื่อที่จะเป็นน้ำใช้ตลอดได้ตลอดทั้งปี หรือว่าเอาไว้ใช้ตอนหน้าแล้งหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ใช้นานขึ้น แต่ทีเนี้ยกรณีกรณีถ้าเกิดว่ามันมีน้ำมากเกินไปล่ะ เขื่อนมันจะมีปริมาณน้ำที่ปริมาณน้ำเขาเรียกว่าปริมาณน้ำสูงสุดที่จะกักเก็บไว้ได้ในแต่ละเขื่อนนะคะ คือถ้าเกิดว่าบริเวณที่เป็นเขื่อนมันเกิดฝนตกหนักแบบพายุเข้า แล้วปรากฏว่าน้ำที่มันเก็บไว้ในเขื่อนมันปริมาณสูงกว่าปริมาณน้ำที่จะเก็บไว้ได้ เขาก็จะต้องเร่งระบายออก เร่งระบายออกจากเขื่อนนะคะ พอมันเร่งระบายออกปุ๊บ เกิดถ้าเกิดว่าพื้นที่ท้ายเขื่อนเขาไม่สามารถส่งต่อน้ำไปได้เร็วพอ เร็วพอจากที่เขื่อนปล่อยลงมานะคะ เหมือนกับปล่อยเติมลงมาแล้วก็พื้นที่ท้ายเขื่อนมันก็จะต้องปล่อยต่อไป ถ้าพื้นที่ท้ายเขื่อนมันปล่อยต่อไปได้ไม่เร็วพอ มันก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมนั่นเองนะคะ ผลกระทบของน้ำท่วมนะคะ มันจะทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของมนุษย์ที่จมอยู่ใต้น้ำนะคะ แน่นอนว่าถ้าพื้นบ้านของหนูโดนน้ำท่วมอะ ถ้าโดนน้ำท่วมนะ แล้วโดนน้ำท่วมเป็นเวลานานอะ น้ำมันขังน้ำมันท่วมอยู่อย่างนั้นอะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันลดไปแล้วอะ หนูจะพบว่าไอ้พื้นผนังบ้านของหนูมันจะเป็นรอยคราบ รอยคราบสกปรกอะนะคะ มันก็คือมันก็คือทำให้เกิดความเสียหายขึ้น หรือว่าถ้าหนูเก็บอะไรไม่ทันตอนน้ำท่วมมา พวกของใช้เครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ มันก็พังหมดเลยนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นความเสียหาย พื้นที่เกษตรกรรมและผลผลิตทางการเกษตรเสียหายนะคะ แน่นอนถ้าเกิดว่าน้ำท่วมมา น้ำมันจะท่วมพื้นที่สวน พื้นที่ที่ปลูกต้นไม้ค่ะ ถ้าโชคดีสามารถระบายน้ำไปได้ทันภายใน วันหรือสองวันอ่ะมันก็จะไม่กระทบ แต่ถ้ามันขังนานเกินกว่านั้นนะคะ ต้นไม้มันไม่สามารถมีชีวิตอยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมได้นะคะ เพราะว่ารากของต้นไม้มันจะขาดออกซิเจนนะคะ แล้วมันก็จะตาย เพราะว่ามันมีน้ำเยอะเกินไป แล้วมันก็ขาดออกซิเจน มีต้นไม้แค่ไม่กี่ไม่กี่แบบที่สามารถอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมได้ อย่างเช่นไอ้ต้นกงกลางหรือว่าต้นแสมที่บริเวณป่าชายเลนนะคะ ต้นไม้ลักษณะนั้นอะสามารถ สามารถมีชีวิตอยู่ในลักษณะของน้ำท่วมขังอะได้ เพราะว่ามัน มันมันอยู่บริเวณป่าชายเลนไง แต่ว่าอย่างเช่นไอ้ต้นมะม่วง ต้นกล้วย ต้นมะขามอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าโดนน้ำท่วมอะค่ะ แล้วโดนน้ำท่วมเป็นเวลายาวนานติดต่อกัน มันจะตายนะคะ ดังนั้นก็คือถ้าเกิดว่าสวนไหนปลูกต้นมะม่วงหมดเลย ปลูกทั้งสวนเลยนะ แล้วปรากฏว่าน้ำท่วม อ่ะ เตรียมใจรอรับได้เลยว่ามันจะตายหมดยกสวนเลยนะคะ ประมาณนั้น สถานที่สำคัญทางสังคมเศรษฐกิจ ศาสนาและวัฒนธรรมถูกทำลายหรือจมอยู่ใต้น้ำนะคะ ก็คือสถานที่ต่างๆมันก็สร้างขึ้นมาบริเวณต่างๆนั่นแหละนะคะ พอน้ำท่วมมาแน่นอนมันเกิดความเสียหายกับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแหละ เศรษฐกิจทำไมเสียหาย ค้าขายไม่ได้ จะจะจะให้เศรษฐกิจดีได้ยังไงนะคะ ประมาณนั้น แนวทางการปฏิบัติตนเองให้ปลอดภัยนะคะ อันนี้เป็นเสนอเป็นแนวทาง หนึ่งคือติดต่อติดตามข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ ก็คือพวกกรมอุตุหรือข่าวข่าวพยากรณ์อากาศตามหัวค่ำตามข่าวหัวค่ำอะค่ะ ดูว่าบริเวณพื้นที่ที่หนูอาศัยอยู่อ่ะมันจะมันกำลังจะมีฝนตกหนักตกชุกไหม หรือว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันจะท่วมอ่ะ พวกกรมอุตุเขาจะเตือนภัยว่าบริเวณจังหวัดนี้จังหวัดนี้เตรียมตัวรับมือกับน้ำท่วม อันนี้คือเขาเตือนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าหนูติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ สองคือจัดเตรียมหรือขนย้ายเสบียงและทรัพย์สินขึ้นไปอยู่ที่สูงนะคะ ก็คือขนของหนีน้ำอ่ะประมาณนั้น ก็ถ้าเกิดว่าน้ำท่วมมา ถ้าหนูไม่ได้ย้ายออกจากพื้นที่อ่ะหนูก็จะต้องอยู่ในบ้านของตัวเองใช่ไหม แล้วก็ไปอยู่ใน ในบริเวณพื้นที่ในบ้านที่มันสูงจากน้ำอ่ะ นะคะ ก็คือรีบให้ย้ายทรัพย์สินทั้งหมดอ่ะขึ้นไปบริเวณที่สูงนะคะ แล้วก็เตรียมอาหารด้วยกรณีที่ไม่มีมันพอมาน้ำท่วมอ่ะมันไม่มีใครขายของหรอกนะคะ ดังนั้นหนูจะต้องเตรียมอาหารนะและน้ำดื่มสะอาดเอาไว้ให้พร้อมนะคะ กรณีที่ถ้าเกิดว่าได้รับการเตือนภัยว่าน้ำจะท่วม สามคือฝึกซ้อมการหนีภัยน้ำท่วมฉับพลันอย่างสม่ำเสมอ อันนี้เราไม่เคยเราครูว่าเราไม่เราอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีน้ำท่วมฉับพลันหรอกค่ะ จะมีก็แต่น้ำทะเลหนุน แล้วมันก็เกิดน้ำท่วมน่ารำคาญบริเวณตามถนนหรือบ้านใครที่อยู่ต่ำๆก็จะน้ำท่วม เวลาน้ำทะเลมันหนุนนะเนอะนะคะ น้ำท่วมฉับพลันมันก็จะเกิดขึ้นกับจังหวัดหรือบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับป่าไม้ต้นน้ำ ป่าไม้ที่เป็นต้นน้ำลำธารนะคะ เอ่อ อัน อ่า สมุทรสาครไม่มีลักษณะของน้ำท่วมฉับพลันนะคะ จัดทำเขื่อนดินตามธรรมชาติหรือเส้นทางการระบายน้ำออกจากพื้นที่เกษตรกรรมนะคะ อันนี้ก็เป็นการรับมือของพวกเกษตรกรนะคะ ก็คือเวลามีสวนใช่ไหมพื้นที่สี่เหลี่ยมๆเป็นสวน ถ้าเกิดว่าจะมีน้ำท่วมมา บางคนเขาจะสร้างเขื่อนดินนะคะ สร้างเขื่อนหรือพันอ่า คล้ายๆกับคันดินที่มันจะสูงขึ้นมาอีกอ่ะ มันสามารถมันจะได้สามารถกันน้ำปริมาณที่เพิ่มขึ้นได้ แต่ถามว่ามัน มันมันมันกันได้จริงไหม มันจะกันได้จริงก็ต่อเมื่อน้ำมันไม่สูงมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันดันมาสูงมากๆ แรงดันของน้ำมันก็จะพัดทำลายเขื่อนดิน ที่สร้างไว้แล้วก็พังทลายเข้าท่วมพื้นที่สวนเหมือนเดิมประมาณนั้นนะคะ อ่าวันนี้มีคำถามแค่สามข้อนะคะ คำถามแรกภัยธรรมชาติคืออะไรนะคะ คำถามที่สองคือสาเหตุของน้ำท่วมมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ คำถามที่สามก็คือถ้าเกิดว่าบ้านของนักเรียนกำลังจะถูกน้ำท่วมเนี่ย น้ำคือเตือนภัยมาแล้วกรมอุตุบอกว่าสมุทรสาครน้ำจะท่วมนะคะ พวกหนูจะมีวิธีการรับมือหรือเตรียมตัวยังไงนะคะ ให้ให้พวกหนูเขียนบรรยายก็ได้ หรือว่าหนูจะวาดภาพก็ได้ว่าหนูจะทำอะไรเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะคะ ประมาณนั้นมีสามข้อนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งด้วยนะ